ไฟล์เสียงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท เทสไทยหนึ่ง ดอทคอม การพยาบาลเด็กและวัยรุ่น แนวคิดและหลักการของการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ความหมายและความสำคัญของการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ปัญหาการเจ็บป่วยในเด็กและปัจจัยเหตุ ปัญหาการเจ็บป่วยในวัยรุ่นและปัจจัยเหตุ หลักการพยาบาลและกระบวนการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น ความหมายและความสำคัญของการพยาบาลจิตเวชเด็กและวัยรุ่น หนึ่ง เป็นการประกอบวิชาชีพ การพยาบาลที่มุ่งเน้นการส่งเสริม ป้องกันรักษา และฟื้นฟูสมรรถภาพของเด็กและวัยรุ่น ทั้งในภาวะปกติ มีความเสี่ยง หรือมีปัญหาทางจิตใจ อารมณ์ สังคม และพฤติกรรม รวมทั้งครอบครัว สอง โดยอาศัยการผสมผสานแนวคิดจากศาสตร์ที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ จิตเวชศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ และจิตวิทยาสังคม เป็นทฤษฎีพื้นฐาน สาม ใช้กระบวนการพยาบาลและการพยาบาลแบบองค์รวมเป็นสำคัญ สี่ เป้าหมายสำคัญคือ การส่งเสริมการเจริญเติบโตและพัฒนาการตามวัย บรรเทาความทุกข์ทรมานทางจิตใจ และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ปัจจัยเหตุ มีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับ สังคมวัฒนธรรม เช่น ความยากจน ทำให้เด็กมีปัญหาโภชนาการ ทำให้สมองมีการพัฒนาผิดปกติ พันธุกรรมและความผิดปกติด้านร่างกาย ครอบครัวและการเลี้ยงดู หลักการพยาบาล ส่งเสริมการเจริญเติบโตพัฒนาการตามวัย ส่งเสริมความสามารถในการช่วยเหลือตัวเอง ให้การดูแลช่วยเหลือครอบครัวของเด็กด้วย ลักษณะปัญหาการเจ็บป่วยทางจิตเวชในเด็ก ปัญหาทางสติปัญญา เช่น ปัญญาอ่อน ปัญหาทางอารมณ์ เช่น ซึมเศร้า วิตกกังวล ปัญหาทางพฤติกรรม เช่น โรคสมาธิสั้น หรือมีความผิดปกติด้านการเคลื่อนไหว ควบคุมการถ่ายปัสสาวะไม่ได้ วงเล็บ อายุมากกว่า ห้า ปีขึ้นไป เด็กออทิสติก การพยาบาลเด็กที่มีภาวะปัญญาอ่อน ภาวะปัญญาอ่อน หรือภาวะบกพร่องทางเชาวน์ปัญญา หมายถึงภาวะที่เด็กมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าเกณฑ์ปกติ เมื่อเทียบกับเด็กอายุเท่ากัน วัฒนธรรมเดียวกัน ทำให้มีพัฒนาการล่าช้า ส่งผลต่อความสามารถในการปรับตัว ทักษะในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน ทักษะทางสังคม และการเรียนที่เหมาะสมกับวัย เกณฑ์การวินิจฉัย A มีระดับเชาวน์ปัญญา หรือ ไอ คิว ต่ำกว่าหรือเท่ากับ เจ็ดสิบ B มีความบกพร่องหรือไม่สามารถปรับตัว ใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างน้อย สอง ด้าน ได้แก่การสื่อสาร การดูแลตัวเอง ช่วยตนเองในบ้าน ทักษะการเข้าสังคม การหาความช่วยเหลือ รู้จุดมุ่งหมายของตนเอง ทักษะในการเรียน ทำงาน การพักผ่อน สุขภาพ และความปลอดภัย C เริ่มมีอาการก่อนอายุ สิบแปด ปี ระดับความรุนแรงของภาวะปัญญาอ่อน หนึ่ง ระดับต่ำ ไอ คิว เท่ากับ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ สามารถเรียนหนังสือได้ถึงป หก ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง สามารถพัฒนาทักษะสังคม การสื่อสาร บอกความต้องการของตนเองได้ และการทำงานได้ แต่ต้องฝึกฝนและช่วยเหลือเวลาเจอสถานการณ์ใหม่ๆ สอง ระดับปานกลาง ไอ คิว เท่ากับ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้า สามารถเรียนหนังสือได้ไม่เกินป สอง พอสื่อสารได้ แต่ทักษะทางสังคมไม่ค่อยดี ฝึกอาชีพได้ แต่ต้องมีผู้คอยดูแล สาม ระดับสูง ไอ คิว เท่ากับ ยี่สิบถึงสี่สิบ ทักษะทางสังคมและการสื่อสารไม่ค่อยดี มีปัญหาเรื่องการเคลื่อนไหว พอฝึกให้ดูแลสุขภาพอนามัย และแต่งกายเองได้ สี่ ระดับรุนแรง ไอ คิว น้อยกว่า ยี่สิบ ต้องดูแลช่วยเหลือตลอดเวลา ห้า ไม่สามารถจำแนกได้ เมื่อมีสมมติฐานแน่ชัดว่ามีภาวะนี้แต่ไม่อาจวัดระดับได้โดยใช้แบบทดสอบมาตรฐาน เช่น มีความบกพร่องมาก หรือไม่ร่วมมือเกินไป หรือกับเด็กทารก ปัจจัยเหตุของภาวะปัญญาอ่อน หนึ่ง กรรมพันธุ์ โครโมโซมผิดปกติ วงเล็บร้อยละห้า สอง มีความผิดปกติของการพัฒนาการของตัวอ่อนในครรภ์ วงเล็บร้อยละสามสิบ จากมารดาดื่มแอลกอฮอล์ หรือได้รับยาอันตรายหรือสารพิษ ติดเชื้อหัดเยอรมัน เป็นโรคพิษแห่งครรภ์ หรือเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้ สาม มีความผิดปกติขณะอยู่ในครรภ์ หรือระหว่างการคลอด วงเล็บร้อยละสิบ เช่น ขาดอากาศ ติดเชื้อไวรัส คลอดก่อนกำหนด ศีรษะได้รับการกระทบกระเทือน รกเกาะต่ำ หรืออื่นๆที่ทำให้เด็กขาดออกซิเจน สี่ มีการเจ็บป่วยหลังคลอด วงเล็บร้อยละห้า เช่น ติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมอง หรือเนื้อสมอง ชักเป็นเวลานาน ได้รับสารพิษ เช่น ยาฆ่าแมลง สารตะกั่ว ห้า ขาดความรัก การดูแลเอาใจใส่ หรือการกระตุ้นพัฒนาการด้านภาษาและสังคม ร้อยละ สิบห้าถึงยี่สิบ หลักการพยาบาลเด็กปัญญาอ่อน หนึ่ง การดูแลช่วยเหลือและบำบัดเพื่อพัฒนาความสามารถและส่งเสริมพัฒนาการด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การดูแลตนเองด้านกิจวัตรประจำวัน สอง สติปัญญาและการได้รับการศึกษา สาม สัมพันธภาพกับตนเอง ความรู้สึกเป็นสุข สี่ สัมพันธภาพกับบุคคลอื่น ทักษะการติดต่อสื่อสาร และทักษะทางสังคม ห้า ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อ สมรรถนะทางร่างกาย สอง ยึดเด็กเป็นศูนย์กลาง เน้นการมีส่วนร่วมของครอบครัว เป้าหมายสำคัญคือให้เด็กและครอบครัวใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุข สาม ควรจัดระบบการพยาบาลเป็นแบบพยาบาลเจ้าของไข้ หรือ Case Management อย่างต่อเนื่องในระยะยาว สี่ มุ่งเน้นการให้ความรู้แก่ประชาชนเพื่อป้องกันและคัดกรองผู้ป่วยเพื่อนำมารักษาโดยเร็ว เพราะหากปล่อยไว้นานจะทำให้การพัฒนาล่าช้าจนไม่สามารถแก้ไขได้ การประเมินภาวะสุขภาพเด็กปัญญาอ่อน หนึ่ง ทดสอบเชาวน์ปัญญา วงเล็บ ไอ คิว สอง ประเมินพัฒนาการและทักษะด้านต่างๆของเด็กที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต เทียบกับเกณฑ์มาตรฐานได้แก่ การติดต่อสื่อสาร การมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน การดูแลตนเอง การควบคุมตนเอง การเคลื่อนไหว การใช้กล้ามเนื้อ แผนการพยาบาลเด็กปัญญาอ่อน ข้อวินิจฉัยปัญหาทางการพยาบาล เช่น พัฒนาการล่าช้า มีเป้าหมาย มีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ข้อวินิจฉัย เสี่ยงต่อการบาดเจ็บเนื่องจากอุบัติเหตุ เป้าหมาย ไม่เกิดอุบัติเหตุ ไม่ได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บ ข้อวินิจฉัย มีความบกพร่องหรือขาดทักษะในการดูแลตนเอง เป้าหมาย มีทักษะในการดูแลตนเองมากขึ้น ข้อวินิจฉัย มีความบกพร่องหรือขาดทักษะการสร้างสัมพันธภาพกับผู้อื่น เป้าหมาย มีพัฒนาการของทักษะทางสังคม โดยมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม ข้อวินิจฉัย มีความบกพร่องหรือขาดทักษะการสื่อสาร เป้าหมาย มีพัฒนาการของทักษะการสื่อสาร โดยบอกความต้องการของตนเองได้ ข้อวินิจฉัย พฤติกรรมก้าวร้าว เนื่องจากไม่สามารถควบคุมตนเองได้ เป้าหมาย ไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าว ตอบสนองความต้องการของตนเองได้อย่างเหมาะสม สามารถควบคุมตนเองได้ กิจกรรมการพยาบาลเด็กปัญญาอ่อน หนึ่ง สร้างสัมพันธภาพเพื่อให้เกิดความไว้วางใจ สอง กระตุ้นพัฒนาการด้านต่างๆ การสื่อสาร ความต้องการของตนเอง การดูแลตนเอง การเข้าสังคม สาม ฝึกทักษะการช่วยเหลือตนเองอย่างเป็นรูปธรรม โดยเริ่มจากเรื่องง่ายๆ ทีละเรื่อง ใช้คำอธิบายหรือคำสั่งง่ายๆ ชัดเจน ให้คำชมเชย ให้รางวัลเมื่อทำได้สำเร็จ สี่ จัดสิ่งแวดล้อมให้ปลอดภัย ป้องกันอุบัติเหตุ ห้า ใช้เทคนิคการปรับพฤติกรรม ให้หรือไม่ให้รางวัล หก เสริมสร้างพลังอำนาจให้กับครอบครัว การพยาบาลเด็กที่มีภาวะซึมเศร้า ลักษณะของเด็กที่มีภาวะซึมเศร้า มักแยกตัว เล่นคนเดียว แต่ไม่รู้สึกสนุกสนาน ไม่ร่าเริง ฝันร้ายบ่อยๆ มีปัญหาเรื่องการเรียนบางคนหงุดหงิด ก้าวร้าว หรือมีอาการทางกาย ต่อเนื่องกันเป็นเวลานาน อุบัติการณ์พบได้พอๆกันในเด็กหญิงและเด็กชาย ปัจจัยของการเกิดภาวะซึมเศร้าในเด็ก หนึ่ง พันธุกรรม ความผิดปกติของสารสื่อประสาท สอง ไม่ได้รับความรัก ความอบอุ่นอย่างเพียงพอ สาม ประสบเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนใจ เช่น การสูญเสียบุคคลหรือสิ่งของอันเป็นที่รัก สี่ ได้รับความกดดัน เช่น บิดามารดา มีความคาดหวังในตัวเด็กสูง เข้มงวด เรื่องการฝึกระเบียบวินัย แผนการพยาบาลเด็กที่มีภาวะซึมเศร้า ข้อวินิจฉัยปัญหาทางการพยาบาล เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย เนื่องจากมองตนเองในทางลบ มีพัฒนาการล่าช้า